ทุกยี่ห้อที่ผมใช้มาแล้ว ต้องขอบอกความจริงว่า มันดีจริงๆครับ <laughs> มันดีจริงๆ <laughs> โอเคครับ ผมขออนุญาตในเมื่อวันนี้เป็นวันมงคลแล้วขอน้ำดื่มอมฤตมาให้ผมสักหนึ่งแก้ว ผมขออนุญาตเชิญชวนนักบริหารผู้ประสบความสำเร็จ ขออนุญาตในเมื่อวันนี้เป็นวันพระใหญ่ ผมได้รับอนุญาตจากท่านเจ้าอาวาสวัดไร้สิ้นศรัทธาธรรม ได้ให้ผมมาเอาบริกรวิ่งมาสิครับ ไม่ได้เลยนะครับ วิสกี้ผสมอะไรก็ช่างหัวมัน ขออนุญาตลำเลียงเข้าสู่กระเพาะอย่างพร้อมเพรียงทุกยี่ห้อครับ <laughs> ผู้มีเกียรติครับ เพื่อความแข็งแรงของบริษัทของเราใช่ เพื่อความแข็งแรงของมิตรภาพของเราใช่
โย่
เพื่อความแข็งแรงของตับของเราใช่ ยังจะโยอีก ตับแข็งยังจะใช้โยอีก ขอเชิญครับทุกคนครับมาเลย
มา
เฮ้
Come on.
Come on. เฮ้อีกหน่อยก็ฟุกมัวแต่คิดหนัก กี่คนจะทนไหวทำงานไม่พัก เลยเป็นหัวบ่อยทำยังไงทำยังไงจะหาย เฮ้สวยงาม สวยงามมากครับ ดูที่จอครับ ดูที่จอ โอ้โห สวยงามยิ่งใหญ่มาก เธอคงไม่ซึ้งถึงความปวดร้าว ช้ำในใจปวดร้าว เศร้าเป็นอย่างไรร้องเป็นไหมจ๊ะ
ไม่อะ
<laughs> จึงคนที่เคยรักและคอยห่วงใย เขาทำเพื่อเธอทุกอย่าง ใครเป็นคนปลอบโยนเอาใจ ยามเธอมีทุกข์ยังไง พอมีคนแทนฉันแล้วเธอก็ทิ้งไป เจ็บนี้นานยาวนานขอ พอ ไม่ขอ รอเธอคืนมา ครั้งเดียวก็เกินจะพอ เกิดท้อเกินจะรักใคร เธอมีใจที่ฉันยอมรับคนเดียวสุดยอด เธอคงไม่ซึ้งถึงการกระทำย้ำให้คอยเจ็บช้ำคำที่เธอเอ่ยลา ทุกอย่าง เธอคงไม่คิดว่ามีความหมาย ใครจะเป็นอย่างไร ยามที่เธอเปลี่ยนไป ทุกอย่าง ใครเป็นคนปลอบโยนเอาใจ ยามเธอมีทุกข์ยังไง พอมีคนแทนฉันแล้วเธอก็ทิ้งไป เจ็บนี้นานยาวนานขอพอ ไม่ขอ รอเธอคืนมา ครั้งเดียวก็เกินจะพอ เกิดท้อเกินจะรักใคร เธอมีใจ ที่ฉันยอมรับคนเดียว เธอทำให้รักทำไม หลงทำไมก็ไม่รู้ ตอนเธอมาทิ้งกันไป แก้ยังไง ล้างยังไง ลบยังไงก็ไม่หาย เจ็บนี้นานยาวนานขอพอ ไม่ขอ รอเธอคืนมา สุดยอด ครั้งเดียวก็เกินจะพอ เกิดท้อเกินจะรักใคร เธอมีใจ ที่ฉันยอมรับคนเดียวอีกที เจ็บนี้นานยาวนานขอพอ ไม่ขอ รอเธอคืนมา ครั้งเดียวก็เกินจะพอ เกิดท้อเกินจะรักใคร เธอมีใจที่ฉันยอมรับคนเดียว เธอมีใจที่ฉันยอมรับคนเดียว สุด ยอดชัย ชัย ชัยชัยชัย ถ้าพร้อมแล้ว ปรบมือต้อนรับอดอล์ฟล่าครับผม ผมสไลด์ลงไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวมาฟังเพลงซิงเกิลแรกผมกันนะฮะ ช่วยเป็นแฟนผมหน่อยได้ไหม จะขอควงไปอวดเพื่อน ช่วยเป็นแฟนผมหน่อยสักเดือน อย่าแชร์อย่าเชือนอย่าเบื่อหน้านี้อ่ะช่วยเป็นแฟนผมหน่อยได้ไหม ลองไม่มีเสีย จากเป็นแฟนอาจกลายเป็นเมีย รักไม่อ่อนเพลียมีแต่แข็งแรงอ่ะ อาจเป็นเพราะว่าหัวใจ ผมโดนทำลายเสียหายปนปี รักแต่ละครั้งไม่เคยสมหวังสักที ถ้าคุณใจดีขอผมเป็นแฟนสักคน อาจเป็นเพราะว่าหัวใจ ผมโดนทำลายเสียหายปนปี รักแต่ละครั้งไม่เคยสมหวังสักที ถ้าคุณใจดีขอผมเป็นแฟนถาวรอ้าว คุณคือคนที่ผมเลือก คุณคือคนที่ผมเลือกอ้าว
ที่จะขายไหม
พร้อมที่จะขายหน้าแล้วครับ
<laughs> สุดยอดดนตรีมาพวกเรา นี่คือมาจอยกันกับติ๊กชิโร่และป๋าสันติครับ
มาครับเฮ้
อดอฟเต้นด้วย อ่ะ นี่สอนป๋าเขาหน่อยท่ายังไง
ป๋าเชิญ
เดี๋ยวผมขึ้นก่อนนะ จะได้ไม่ขายหน้า อยากจะลุ้น
ทุนไม่มี
ทำไม่ดีมีแววจะจอด เสียงนะครับทำไม่เป็น มีเปอร์เซ็นต์โดนแซวตลอด ทำคนเดียวจะป่วยช่วยมาลุย หุยเล่หุยมาจัดการ อชะตาชีวิตเดียวกัน วันทั้งวันก็ลุยไปลุยไป มามามาจอยกันจอยกัน มาสิมามาเจอกันเจอกัน มามามาจอยกันจอยกัน มาสิมามาเจอกันเจอกัน ป๋าเต้น อยากจะให้ไปด้วยกัน มีความมันชวนกันมาเกิด อยู่ที่ไหนไกลเท่าไร คนมีใจก็ไม่ไกลไปหรอก การเดินทางจะเหนื่อยล้าเพียงใด เราจะไปให้ถูกทาง เอาใจมากองไว้รวมกัน วันทั้งวันก็ลุยไปลุยไป และจังหวัดใกล้เคียง ในประมาณ ยี่สิบ กว่าจังหวัดของทางภาคเหนือ จะต้องมีตำนานแอร์อยู่ด้วย <laughs> ใครหมื่น คืนใหม่ ผมมีเพลง นึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีไหม แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไป แต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคน แต่เปลี่ยนยังไงทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิมโอ้ เอ้า เยี่ยมมาก เหมือนเสียงพระสวดยังไงชอบกล รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมขอสุภาพสตรีดีกว่านะ สุภาพสตรีครับ มีปลอมปลแหลม สุภาพบุรุษดีกว่า โอ้โห ตัวผู้เยอะกว่านะครับ มากันเพียบเลยนะฮะตัวผู้ครับ และนี่คือเพลงที่ผมบรรจงแต่งมาเพื่อเป็นของขวัญ สำหรับแฟนเพลงของโต้ชีริก ไม่น่าเชื่อนะครับ เวลาผ่านไปตั้ง สิบสาม ปีจุดห้าแล้วนะฮะ คือจะ สิบสี่ ปีอยู่แล้ว <laughs> นี่คือเพลงแรงไม่ยอมเปลี่ยนปลั๊กครับ ขอบคุณครับ เย้โยนไหม ฟ้ายังมีหมุน ฝนยังมีวันแลง สลากยังมีกินแบ่ง แต่หากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทาง น้ำมันยังมีหมด รถยังมีวันล้าง แต่หากจะให้ล้างใจ หมดจะลืมเธอไป ไม่มีทางเฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีไหมถ่ายรูปครับ แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคนแต่เปลี่ยนยังไง ทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิม โอ้ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงขอบคุณครับเชิญครับ ต้องถ่ายมาด้านนี้ครับเพราะไฟมาอยู่ด้านนี้ เดี๋ยวน่าจะดำครับ สียังมีเปลี่ยนเชิญครับ เขียนยังมีวันลบ ละครยังมีวันจบ แต่หากจะจบใจนี้ไม่มีทาง ร้านยังมีวันปิด ขอเชิญครับคิดยังมีหยุดคิด แต่หากจะให้คิดปิด ปิดไม่ให้คิดถึงไม่มีทางเฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีไหมขอบคุณครับ แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคนแต่เปลี่ยนยังไงทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิม โอ้ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง โอ้ ก็รักเธออยู่